สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้อยู่กับคุณกรองแก้วชัยกฤษและดิฉันสุชาทิพย์จิรายุนนท์ค่ะ
ผู้อำนวยการศรสไม่เห็นด้วยนะคะที่จะให้นายกรัฐมนตรีเจรจากับเลขาธิการกปปสค่ะเตือนกกตด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งให้หยุดพูดชี้นำข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรสมองว่านายสมชัยศรีสุทธิยากรกกตด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งควรหยุดให้ความเห็นเรื่องการเตรียมการเลือกตั้งใน ยี่สิบแปด เขตที่มีปัญหาเพราะเห็นว่าเป็นการชี้นำและปราศจากข้อเท็จจริงโดยเฉพาะการเชิญพรรคการเมืองไปประชุมที่จังหวัดสงขลาทั้งที่ทราบว่าหากเชิญไปจะทำให้เกิดปัญหา ทั้งนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวด้วยว่านายกรัฐมนตรีไม่ควรเจรจากับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส เนื่องจากนายสุเทพเป็นผู้ต้องหาคดีกบฏขณะนี้นายสุเทพไม่มีทางเลือกและทางลงจึงต้องการเจรจา
นี่พูดไปโกรธไปพูดไปโกรธไปพูดไปโกรธไปพูดไปสนุกไปคุณสุเทพไม่มีทางไป จะขอพบท่านนายกแต่ถ้าท่านนายกไปพบ ผมก็เคารพการตัดสินใจของท่าน แต่ผมในฐานะคนหนึ่งพรรคเพื่อไทย ไม่ควรให้เกียรตินายสุเทพเพราะนายสุเทพไม่มีเกียรติ และพูด ร้อยแปดพันครั้ง จะไม่พบนายกโดยเด็ดขาดจะจับนายกจะยึดทรัพย์นายกจะเนรเทศนายก จะเนรเทศทั้งตระกูล เทพ ไม่มีทางไปใช่ไหม ถ้าเป็นผมเป็นสุเทพอะ เดินมาถึงอย่างนี้แล้วอะ ตายเป็นตายเป็นเป็นเป็น ไอ้นี่ดีแตะปาก
สำหรับทางออกของประเทศขณะนี้ต้องยึดการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยคือจัดการเลือกตั้งให้ได้รัฐบาลและปฏิรูปประเทศควบคู่กันไปจากนั้นให้นายกรัฐมนตรียุบสภาเพราะหากนายกรัฐมนตรีลาออกตอนนี้จะถูกฟ้องร้องตามมาฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่